โอ้ยเหี้ยมันดักสองตัวเลย
พี่ซัดเลย พี่ผมโทรแล้วหนึ่งที อะไรพี่ หน้าห้องน้ำตัวนั้น
นะฮะโทรศัพท์มันยัง
ไม่ได้แฮกพี่ ผมไหลยาวเลยเด้
ในไซ
ผมไหลยาวเลยเด้
กล้องดู อย่าตาย
ตัก
อ้วย
ไหลมั่วไหลตัวเลยดิพี่
หาโลมแน่เลยอ่ะ จะโดนมาเทียบ
ตายหนึ่ง เหมือนจะฟิวตายนะ แบกเบียร์ตาย
ก็ยังอยู่หน้าจออยู่
ระเบียงตายหนึ่ง รูฟตัวร้ายรูฟตัวร้าย
โอ้ว้าว
แม่นปะ อ๋อเยอะเกิน เฮ้ย อ้าว
ต่อจากช่วงเมื่อกี้
แอบตายพี่ผมโดนลัดช่วยหน่อยบันได ตายสามละ สุดหล่อนี่ใครพูดรักนี่ใคร อันนี้เหมือนธนาคาร อ้าวกระตัก ได้หนึ่งหัว
อยู่ครับแดงครับแดงครับแดงถูกเราอยู่ครับแดง
เฮ้ยปีเตอร์มันถูกไว้นะระวัง
โอ้
วัด อายุทุก
แบบนี้เลย
ที่อะไรบุ้มบั่ม
ไม่ต้อง
มันอิมแพคขึ้นมาดิ นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ตาย
เฮ้ยเพื่อนไหน
ตายแล้ว
เพื่อนไหน
โอ้
เฮ้ยแบงค์ไอ้เหี้ยกำลังจะคอ
ดีฟอลแพนดีฟอลแพน ขวาเอ็ด
เฮ้ย
เออไปยิงท็อปเสาแฮด เสาแฮดท็อปเหลืองนะ
โอ้ซอรี่บ
ยาโอ้โน ไอ้เหี้ยพวกมึงไม่สามารถที่จะลุมเยคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับ ร้าน Lemon Shop นะครับ ร้านรับเติมเกม R6 ราคาถูกนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา R6 เครดิต ไว้เติมซื้อ skin ปืนสวยๆ ในเกมเนี่ย ยังไงก็ฝากร้าน Lemon Shop ที่เพจ Lemon Shop ใน Facebook ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกนไลน์ QR Code ที่ขึ้นมาตรงหน้าจอตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมคิดจะเติม R6 คิดถึง Lemon Shop นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ
ขึ้นไปแล้ว back stair back stair back stair
T-room. CCTV.
โอ้
สุดท้ายแถวทีเฮ้ยโอ้
โอ้ my god
รถเสียแล้ว
โอ้ my god
เป๊ะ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  เชเจ
พร้อมพร้อม
ตาไปไปโดดแล้วโดดแล้ว โอ้ย
โอ้โหอัศวิหลังเปียโนซ้ายใกล้หลังที่แบบ
โอ้ย
เฮ้ยโค้งจัดเลย
เป็นเนาะเป็นเนาะ
เปียโนกับไอ้หลังไอ้ดีฟอลแพนอะตัวดีฟอลแพน เปียโนหลังปูน
เฮ้ย
ดีฟอลเออหลังปูนหลังปูนหลังปูนสุดท้าย
มาดิ
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วโอซาเข้าใต้เมนมาแล้วสามแยกอ่ะ พี่บวยแบงมาดิ
โอเคนะ
เออได้คิวแล้วว่ะโอ้โหเฮ้ยไม่โดดแล้ว
ได้แล้วเฮีย2 คิว มาดิ
มองไม่เห็นนะตัวไม่เห็นเลยวะ
เฮ้ยไซ อยู่ในไซ
กูขอเอ็ดได้ปะกูถามแค่นี้ละ
กระบ้าเก็บเอเจ้าบ้า
จบ
ไปเอ็ดไป
ยิงหัวเพื่อนคนนึงเลย
มันโดดออกไปแล้ว
คนนึงครบจุดเอ็ดพอดีไป เอาปืนเดียวกัน ปืนเดียวกันมาปัดกัน
นี่ โอ้โห What?
No one saw it. There's one guy in the position. You can come, you go and back.
Come plan, bro.
Cafe, cafe. One cafe, one yellow.
Okay, roger. Alright. Oh. Oh.
Nice.
วิ่งแล้วก็
เข้าเกม
วิ่งตาย
เกมตายหนึ่ง
หน้าต่างดอม
ใช่พี่
ตายสองใช่เกมตายหนึ่งแล้วก็เทเลสตายหนึ่ง
หน้าต่างเกมหน้าต่างเกม
หน้าต่างดอมตัวหนึ่งครับ
หน้าต่าง
จอหลักครับจอหลักจอหลักขวาจอขวาจอ
อยู่ในไซส์อยู่ในไซส์
บักไลบรารี
ปิงสี่ปิงสาม
ขาวได้ปะเฮ้ยอยู่หน้าฮูก้าตัวหนึ่งอยู่เนี่ยอยู่ชิดขวาเจาะตัวหนึ่งแล้วก็อยู่แจกันตัวหนึ่ง90เคลียร์เพนเฮาส์90มีตัวหนึ่งแล้วก็เพนเฮาส์แพนได้นะ
ได้เอาขาวให้
แต่ว่าต้องมีคน cover ให้ มีควันปะ
ขาวเดินกลับเธียเตอร์ไปขาวเดินกลับเธียเตอร์
ระวัง
ตาย
ไป ตอนเรบายเรบายกลับเธียเตอร์ไป
ตาย
สวย ผมแพน
ล็อกกีตาร์ล็อกกีตาร์ล็อก
ล็อก VIP ให้หน่อยล็อก
สั่นได้สั่นได้
VIP ให้หน่อย
กีตาร์กีตาร์
ตายหมดไอ้ยี่หัวกูเนี่ย
สวย
เอาแม่ตาย
ไม่มินิบาร์ สกายไลท์ตัวนึงแถบแดง ได้ยินเสียงห้องแถบมินิบาร์แถบแดงตัวนึงแถบแดงสองตัวแล้ว
ตายบนแฮตเอ้ยไม่ใช่บนแฮตบนสกายไลท์
สเตทห้อย สเตทห้อยนะ
ตราบใดที่ผมยังไม่ตายผมจะไม่ให้เขาเข้าเด็ดขาด
ออกไม่ได้เลย
ตายแล้วสั่งข่าว
โอเค
แถบแดง กับมินิบาร์
อยู่ stage มั้ง หน้าต่าง stage เฮ้ยไม่วาว
โดดเข้ามินิบาร์
ใช่ดอกข้างนี้ไป
วิดาบาดเจ็บ เจ็บ
บน
หลังคา
บนรูฟ
ดรอปแดงเจอ
เฮ้ยกูเก็บเอ็ดว่ะ
โอ้โหมันจะพี่ไปฟันเลยฮัลโหล
<laughs> อดเลยดี พี่ผมลงไปไงวะพี่
โดดลงมาเนี่ย
ใต้เฮเว่นจะซีโฟอันเดอร์
เฮ้ยมันแม่งดันมาวะ ข้างล่างตัวหนึ่ง
ล่ามตัดแล้วพี่
ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
มีอีก
ห้องไม้นี่
กำลังเดินขึ้นบันได โดนอยู่
อยู่แถวนี้ฮะตัวนี้
ข้างบนหลังไซต์ตรงนี้ตัวนึง
ผมหากล้องวอลไม่เจอ
น่าจะเดิน
ล้มหนึ่งว่ะพี่
ลง
ห้องวอลอยู่นี่
ไปไหนวะพี่ เฮ้ย งง
ผมแล้วที่เป็นลูก
ไม่ขยับเลยดิพี่
รออยู่
โอเคขยับขึ้นหน้าถอยหลังขึ้นหน้าถอยหลัง
เออ
<laughs> โอ้โอ้